อาจารย์สัน อาจารย์สัน เห็นหลวงตาบ่ ยังเลี้ยงแถวไปมันสิบ่ได้เลี้ยงหน้ากระดานบ่ได้บ่ ยังเลี้ยงหน้ากระดานบ่ดีบ่
เออไปรวดยังไงก็ได้รวดสามรอบ
ไอ้หน้าไปอยู่ทางหน้าแล้วก็พวกขาไตอยู่ที่สองรองมา เออ มันยามถ่ายรูปมันก็เห็นเบิดทุกหน้า